เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย หรือว่า เดี๋ยวนะ เครื่องบินผมตก ทำไมมีแต่แอปเปิลอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมมีแต่แอปเปิลเกิดอะไรขึ้น ทุกคน ผมโดนไฟลวก เอาล่ะผมกลับมาแล้วท่านผู้ชม อันดับแรกคือผมจะสำรวจก่อนว่าในแถวนี้ เท่าที่รู้นะครับท่านผู้ชม มันจะมีแต่แอปเปิลแต่เราจะเก็บไว้เป็นอาหาร
บอกว่าแม่ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีแอปเปิลเรื่องอาหารแล้วน่าจะแบบพอนี้ได้ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวเราผมจะไปตัดไม้ก่อน กินแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมจะเก็บของมาตัดไม้นะครับท่านผู้ชม นี่ผมเจอแกะต้องรีบฆ่าไว้ก่อน ตีมันตีมัน เอาจัดการมันครับ ซึ่งนี่เดี๋ยวผมจะทำเป็น หลาย EP หน่อยนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจทำแบบ เต็มๆอะ <coughs> ตัดไม้เลยครับทุกคน ตัดไม้รอไว้ โอเคผมก็ตัดไม้ได้แล้วนะครับก็ <coughs> สำรวจต่อหาทำเลพื้นที่สร้างบ้านผมจะ อันนี้หาข้าว อันนี้ไปปลูกนะครับ ข้าว เก็บแอปเปิลตามทางไปด้วยรู้สึกจะมีเยอะเรื่องอาหารเราจะ <coughs> ไม่ต้องอันนี้นะครับ ต้องขาดแคลนก็ ทำเลพื้นที่สร้างบ้านกันก่อน เป็นโต๊ะครับ อ้าวผมเอ้ย ทิ้งทำไม เอาล่ะไปกันเลย เราก็จะแบบหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะครับ ทีนี้ผมขอ ขุดดินหาอันนี้ก่อน หาเมล็ดข้าวนะครับ สำรวจหาทำเลพื้นที่สร้างบ้านกัน ซึ่งไม่รู้ผมจะสร้างตรงไหนดี ต้องหาทำเล เดี๋ยวผมคราฟอันนี้ก่อนดีกว่าผมจะขุดหิน ซึ่งเป้าหมายแรกของเราคือในการสร้างบ้านกันนะครับทุกคน เอ้ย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 เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนกันวะเนี่ย เฮ้ย ออกไป เฮ้ย เกือบตายตกใจหมดโอ้ เป้าหมายแรกของเราคือการสร้างบ้านนะครับ โอเค เริ่มได้เลย เร่ง speed โอเค ก็หาได้หินมาแล้วก็คาวันนี้ ซึ่งเมื่อกี้ผมรู้สึกจะเจอถ่านกันด้วยนะ ผมจะเลยลงไปเก็บบ้าง นี่เป็นไง add-on ที่ผมซื้อมา <coughs> add-on ขุดหินทีเดียว เอ๊ะ ขุดแร่ทีเดียวกับตัดไม้ทีเดียวทั้งต้นนะครับ ไป ได้หินมามากเท่านี้น่าจะพอแล้ว ทำขวาน ออกตัดไม้กัน นี่แบบนี้มันตัดไม่ได้ มันไม่ใช่ไม้ที่แบบเป็นต้น อันนี้ตัดไม่ได้ มันสูงเกิน ไปครับ ตัดไม้กันต่อ เฮ้ย ผมเจอชาวบ้านพเนจร เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเขาขายอะไรกัน เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนว่าเขาขายอะไร ขายอะไรกันเขา มีอะไรน่าสนใจไหม อะไรเนี่ยเอ้ย เฮ้ย อันนี้ใช้ได้ เฮ้ย ใช้ได้ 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 ต้องขังเขาไว้ก่อน ต้องขังเขาไว้ เฮ้ยเฮ้ย ไปไหน ไปไหน ต้องฆ่ามันทิ้งก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper creeper เฮ้ย creeper creeper มาเลยอีกเดียว โอ้ย creeper เกือบตายแล้วไหมล่ะ โอ้โห มาเป็นชุดซอมบี้ใส่ชุดเกราะโซ่เต็มไหมเนี่ย เต็มด้วย เอ้า หาย มานี่ มานี่ เอ๊ะ มานี่ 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 เอาโซ่มา เอ้ย ได้กอ ได้กอแล้ว ได้กอแล้ว จังเลย ไม่ต้องเต็มยศก็ได้ หาทำเลพื้นที่สร้างบ้านต่อ ตัดให้มันใกล้ๆกับ สร้างให้มันใกล้ๆกับตรงที่เครื่องบินตก <coughs> เอาประมาณตรงนี้ โอเค ได้เวลาสร้างบ้าน เร่งสปีดเลย เมื่อผมเจอ ผมคว้าไปนี้ได้ไป
ไข่ยัดไส้ เอาไส้ยัดไข่ หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ แครอทอีก พริกหยวกพวกเผ็ด เขียวเสด็จเสร็จบรอกโคลี ผัดหมูสับใส่กับสามเกลอ ผักที่เธอหั่นไว้ใส่สี ซอสหอยหิว ซีอิ๊วคิวมี น้ำตาลทีตีหวิดปิดไฟ ตอกไข่ไก่สามใบไฟกลาง
ไม่หมด
กระทะวางนางน้ำมันราด เทไข่ให้ทั่วตัวถาด น้ำแห้งหาดฟาดไส้ใส่ลง ฮิตติดไฟม้วนใบไข่ห่อ เสร็จแล้วหลอห่อไข่ไข่ฟง
นี่ตอนนี้พอแล้ว
รับประทานกันตามจำนง ไข่ไข่ฟงยัดไส้ให้ชิม <laughs>
ไม้หมด ไม้หมด ตัดไม้ก่อน เอ้ย เพราะว่ายังไม่ได้ทุกคน โอเค พื้น ก็ประมาณนี้ก็น่าจะเสร็จอยู่ แต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ค่อยมาเพิ่มเติมครับ ก็จากกันนะครับ อย่าลืมกดซับ กด Subscribe นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว โอ้ เจอกันครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ บายบาย